มาดูวิธีการสลับหน้าเสียม ที่บอกว่าสลับเสียมก็ไปก็มาน่ะดินจะไม่ลาวแล้วก็มันจะกินกินเนื้อไม้ได้ดีกว่ามันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการขุดนะตอนสอดตาร์ทก็กระแทกไปอย่างนี้ก่อน เราเดี๋ยวพอรอบสองก็ สลับหน้าเสียมไปอย่างนี้ <laughs> หัวเราะเป็นตัวโกงเลยพี่น้องได้สามต้นวะเนี่ย เอาละพี่น้องได้เวลาเดินทาง เมื่อบ้านแล้วคิดถึงเมียแล้ว
Farm ออกตามหาบอนไซ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับยังอยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับผม
ท้องไร่ปลายนา
ขุดตะโกได้สองต้นละไปไปไปดูต้นที่สามกันพี่น้อง พักเหนื่อยหายเหนื่อยหายเมื่อยกันแล้วไปลุยต่อต้นที่สามไกลมากวาหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน อยู่ห่างมาหนึ่งวา จากสองต้น <laughs> วันนี้หมานวันนี้หมาน วันนี้หมานมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงอยากขุดต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหากันไกลอีกแก นี่นะพี่น้องต้นนี้ ปีที่แล้วผมก็มาหานะ สองตอนนั้นก็หาแต่ไม่เห็น ตั้งแต่ตอนนั้นมันมันยังไม่ออกใบมั้ง นี่มันแตกพุ่มแตกยอดละ มีกิ่งก้านใบ นี่ เห็นไหม แล้วมีรากนี่ รากรากราก เห็นเลยไม่ต้องไปคุยยากเดี๋ยวคุดตุ้มเลย มันจะ คุดมาแล้วมันจะเป็นเอ็นเอ็นอยู่อย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมือนเดิมแหละครับ คุดเดี๋ยวคุดแล้วก็ เอามาหาทรงกัน ผมก็งงนะปีที่แล้วผมก็มาแต่ผมไม่เห็นต้นนี้นะถ้าเห็นคงคุด หรืออย่างที่บอกอ่ะอาจอาจจะยังไม่แตก ใบ พอดูแล้วใบเนี่ยแต่ กิ่งมันก็เก่าๆนะ แต่มันลอดรูหูลอดตาผมไม่ได้ไงก็ไม่รู้นะเนี่ยตลอดคณาเนี่ยผมหามาแล้วนะ นี่ นี่รอยคุยเมื่อปีที่แล้ว เนี่ย นี่ นี่ นี่รอยคุดไปกินแล้วนี่ เอานอกเรื่องยาวไปคุดต้นนู่นกันนั่นก็ <laughs> มานี่ คุดกันคุดกัน จะได้กลับบ้านสามต้นตามเป้า มา คุดไม้ของเราต่อกัน ไม้ของเรา <laughs> เราเจอก็เป็นไม้เราอะเนาะ เพื่อความสะดวก ในการ อ่านไม้หาไม้ รูดเลยต้องเสียดาย รูดใบมันเลย มันจะได้เห็นโครงสร้างมัน เป็นกิ่งไฟฝอยน้อยๆนะพี่น้อง หลังทำการรีดใบเด็ดใบออกแล้วก็จะเหลือเป็น <laughs> โครงสร้าง แบบนี้พี่น้อง เนี่ยจะไปเอียงองศาปลูกอย่างนี้นะเป็นไม้โค้งๆนึกภาพตามเอาเด้อ ก่อนที่จะทำการขุด นี่รากฝอย ขุดได้เลย มาลงมือ ต้นนี้นะไม้แบบนี้นะ ขุดง่ายสบายมากแต่ตอนถมนะยังยาก เพราะดินมันพังลงมาในนา พอถมคืนนี่ยังยาก ถมดินคืนก็เหนื่อยเด้อใครว่าไม่เหนื่อย เหมือนเดิมสเต็ปเดิม คือพยายามขุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันได้ก่อน เนี่ย ขุดให้มันเห็น รากฝอยเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็หารากแก้ว สอดไปตัดรากแก้วก่อน เพื่อความชัวร์ ว่า ตุ้มจะไม่แตก ถ้าเราขุดอ้อมเลย เป็นกรณีไปของแต่ละต้นนะพี่น้องนะ คือหมายถึงแต่ละดินแต่ละชนิดด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยดินมันจะเปียกๆดินมันยังไม่แห้งหมาดๆแต่แต่มันก็เซฟตัวไม่ถึงก็เป็นโคลนเหมือนต้นกระทุ่มนะ แบบต้นกระทุ่มเนี่ยเป็นดินเหนียวเลย หารากแก้วให้เจอ รากเส้นใหญ่มันน่ะ หารากเส้นใหญ่ให้เจอแล้วก็สอดตัด ตีตะหมาดเลย <laughs> ตีตะหมาดโคตรกันเลยพี่น้องเลย อืม เจอละ แบบนี้ยังจะขุดหาง่าย นี่ คือมันนั่งสบายสบายเลย นี่ ถ้าต้นไหนไม่มั่นใจนะกลัวตุ้มเล่ากลัวตุ้มแตก คือรากแก้วรากไอเนี้ยมันเส้นใหญ่นะก็ทำอย่างที่ผมทำในคลิปก่อนๆน่ะ คือ มีสองวิธีคือขุดรอบก่อน ค่อยๆรอบแล้วก็ยางในรัด หรือวิธีที่สอง ขุดเข้าไป แล้วก็เอาเลื่อยสอดเข้าไปตัดรากแก้วก่อน แต่อันนี้ผมมั่นใจว่าดินมัน มันกำลังพอดีมันไม่เละไม่อ่อนไม่แข็งเกินไป ผมตัดเลยเอาเสียมตัดเลย เวลาขุดรากนะตัดรากนะพี่น้อง สลับหน้าเสียม ซับฝั่งนี้ซับอย่างนี้ มันจะได้ขาด ถ้าเราเอาฝั่งเดียวลงอย่างนี้มันก็จะไปกินฝั่งเดียว เราสลับกลับไปกลับมา อันนี้เป็น เทคนิคเล็กๆมันจะได้ขาด นี่เห็นไหม สลับเสียมกลับไปกลับมา เพราะว่าเสียมมันโค้ง ถ้าเราขุดฝั่งเดียวด้านเดียวนะ มันจะขาดยาก ขาดละ เดี๋ยวมาดู มาดูวิธีการสลับหน้าเสียม ที่บอกว่าสลับเสียมสลับไปก็มาน่ะดินจะไม่ร้าวแล้วก็มันจะกินกินเนื้อไม้ได้ดีกว่า ไงเห็นไหมครับพี่น้อง มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการขุดนะ ดูสภาพดินด้วยเนี่ย พอเรากราบเสียม เอ่อกราบด้านเสียมเนี่ยเนี่ยเสียม ตอนสอดตาร์ทก็กระแทกไปอย่างนี้ก่อน เราเดี๋ยวพอรอบสองก็ สลับหน้าเสียมไปอย่างนี้ สลับไปสลับมาสลับไปสลับมา มันจะทำให้รากขาดได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเด้อ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเด้อ นี่เห็นไหมรากขาด ดินไม่สะเทือนด้วย หมายถึงว่า <laughs> ดินไม่แตกเนี่ย นี่ นี่ เป็นเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ออกหาขุดไม้นะครับแต่ดูสภาพดินของแต่ละพื้นที่ด้วยนะ บางพื้นที่เป็นดินเหนียวดินทรายดินร่วนดินปนหินก็ต้องไปปรับ ปรับวิธีการขุด ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านแต่ละพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ มาผมจะขุดต่อแหละ เห็นไหม กลับเสียมกลับไปเข้ามา เราจะได้ไม่ต้องขุดหลุมใหญ่มาก เวลาถมมันเหนื่อย <laughs> หัวเราะเป็นตัวโกงเลยพี่น้อง ขึ้นมาละ หลายคนดูว่าขุดง่ายแต่เขียวเอ้ยทำไมขายแพงวะไอ้ที่แกดูว่ามันขุดง่ายเร็วอ่ะมันตัดคลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้าถ่ายจริงๆเนี่ยคลิปหนึ่งต้นหนึ่งนะ บางต้นอาจเป็นชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ คือที่เห็นว่าห้านาทีสิบนาทีสิบยี่สิบนาทีเนี่ยคือตัดแล้วตัดอีกนะ นี่ นี่ทรงก็จะไปปลูกอย่างนี้แหละอ่ะไปนั่งคุยกันบนหัวคะนาเก่าเรา เออรถไถก็ไอ้รถดูดเข่าทำงานแล้ว วันนี้ จุดเดียว สามต้นสามคลิปเลยพี่น้องเนี่ย ส่งมัน ตาตุ้มบาง เหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วจะถ่ายทำไม ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอะหนู นี่ ทรงมันจะอยู่อย่างงี้ โชว์ความเก่า อืม โชว์มากหมุนไปหมุนมาตุ่มแตกอีก ทำการห่อเสร็จแล้วพี่น้องเรียบร้อย นี่ ได้สามต้นวะเนี่ย สามต้นก็ทำสามคลิป ไอ้ต้นเล็กนี่ใส่กระเป๋ามันเหมือนเดิม แบก นี่พร้อม ที่จริงนะ มีเวลา ขุดได้อีกสองต้นที่เห็นนะแต่ยังไม่ได้ทำอุ้ย ยังยังไม่ได้ขุดเพราะว่า มัน คือเจ้าของนาเขามานั่งคุยด้วยเราก็นั่งคุยแต่เขาเนาะก็ถือว่าพักผ่อนไปด้วยก็ เขามาคุยด้วยไม่คุยมันก็ดูยังไงอยู่เขามา คือไปนาไหนก็ช่างเจ้าของนาก็ชอบมาคุยด้วยแล้วก็จะแนะนำก็ถือเป็นข้อดีเลยนะก็ขอบคุณเจ้าของนาทุกท่านนะครับแถวแถวที่อนุญาตให้ผมขุดนะจริงๆจะไปขุดอีกสองต้นก็ก็พอขุดได้ แต่คนเนี้ย รถดูดเข่ากำลังดูด ที่ได้ยินเสียงเข้ามาในเครื่องอยู่เนี่ย คือรถดูดเข่ากำลังดูดกำลังตัดเข่าอยู่ แล้ว ฝุ่นของ ของเข้าอ่ะมันปลิว ฟุ้งเลยนะพี่น้องแล้วนี่ก็ ไอตอนที่เห็นอยู่น่ะแดดเริ่มออกละ คือ แดดออกร้อน <laughs> เกี่ยวถึงชอบมาคุดแต่เช้าไงแดดมันจะได้ไม่ร้อนนี่ก็สามโมงพอดีจริงๆนะได้อีกสองต้นนี่กำลังดีแต่ว่าขอก็ว่า อืมขอสักเช้าละสามต้นอย่างที่บอกทุกคลิปนะเช้าละสามต้น อ่าไม่เกินสามโมงเช้า เราก็ได้ตามเป้าแล้วก็เอาประมาณนี้แหละแล้ววันนี้เวลาที่เหลือก็ไปกินข้าวนอนวันแล้วก็ตื่นมาแต่งไม้ในสวน อ่าพูดคุยกับเพื่อนเพจเพื่อน เฟซบุ๊ก อะไรทำมาหากินกันต่อไป ตัดแต่งไม้ อ่าพอเย็นๆก็ตัดคลิปลงคลิป ก็วัฏจักรวงจรชีวิตช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาละ ตอนนี้ก็ตอนนี้ได้เวลาเดินทาง กลับบ้านกลับเมือง <laughs> เอา หมวกหล่น เอาละพี่น้องได้เวลาเดินทาง เมื่อบ้านแล้วคิดถึงเมียแล้ว โอ้ ต้องไปตัดผมแล้ววันนี้ คิดถึงบ้านละ เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชม <laughs> ช่องบอนไซสายบันเทิงนะครับพี่น้องครับเฮฮาปาร์ตี้ตามภาษาผมนะ สาระก็จะมีแฝงเล็กน้อยอย่างเช่นเคยนะครับขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่า อะไรยังไง แต่จะเน้นสาระมากผมไม่ค่อยถนัดเด้อ เอาแบบนี้แหละบ้านๆเราลูกทุ่งเราก็สุดท้ายจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมที่บอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ได้มีเงินมาซื้อสายไม้ทันที <laughs> สวัสดีครับผม เดี๋ยวเก็บของ รถดูดเข่าไล่ที่ละ ไปไปไป